ชื่อจุนจิตาภานะคะ ก็ อดีตแล้วเป็นเจ้าของโรงเรียนสอนร้องเพลงและก็โรงเรียนสอนดนตรีนะคะดิฉันขออนุญาตแชร์ประสบการณ์ถึงเพื่อนของดิฉันหนึ่งท่านนะคะ เพื่อนของดิฉันเนี่ยไม่ได้พบกันมาเป็นระยะเวลาหลายปีมากๆนะคะ มีวันหนึ่งดิฉันก็อยากจะแนะนำเขาเหมือนกันนะคะให้รู้จัก แล้วก็วันที่เจอเขาเนี่ยดิฉันทราบว่าเขาเพิ่งคลอดเพิ่งคลอดลูกไปไม่นานนะคะ แต่วันที่เจอฉันนี่ก็เขาท้องอีกแล้วเหรอ ทำไมท้องเขาโตอีกแล้วเพิ่งคลอดแต่ท้องอีกแล้วทำไมขยันขยันท้องจัง แต่ว่าเขาก็บอกฉันว่าอ๋อไม่ใช่เขาเป็นช็อกโกแลตซีสต์ค่ะเขาบอกเขามีช็อกโกแลตซีสต์ในท้องอยู่สี่ลูก ซึ่งตอนนั้นที่ฉันเห็นดิฉันตกใจค่ะว่าทำไมช็อกโกแลตซีสต์มันทำให้ท้องโตได้ขนาดนี้นะคะ เหมือนอาการกับคนท้องเลยค่ะ แล้วดิฉันก็แนะนำตัวนี้ค่ะนะคะ เพียงหนึ่งอาทิตย์ค่ะเพื่อนดิฉันเนี่ยมาเจอดิฉันอีกครั้งหนึ่งหน้าตาเขาสดใสขึ้นกว่าเดิมค่ะ แล้วก็ท้องที่เขาเคยโตขึ้นมาเนี่ยเขาคลอดแล้วอะค่ะเหมือนคนคลอดไปแล้วอะนะคะ แล้วก็คุณหมอที่ดูแลเขาอะนะทางด้าน ที่เขารักษาอยู่เป็นโรงพยาบาลชื่อดังมากค่ะติดหนึ่งในเมืองไทยเลยด้วยซ้ำนะคะเป็นโรงพยาบาลใหญ่มาก ซึ่งคุณหมอที่ดูแลเพื่อนดิฉันเนี่ยเขาให้ความสนใจมาก เพราะว่าในเคสเนี่ยคุณหมอบอกว่าเป็นเคสที่ ที่เขาดูแลมาตลอดทำไมมีการเปลี่ยนแปลงนะคะช็อกโกแลตซีสต์ในท้องเขาเนี่ยยุบลงนะคะแล้วก็อาการที่เขาเคยเป็นมาตลอดในการที่แบบ เ, เจ็บขึ้นมาหรือปวดขึ้นมาเขาจะซีดเลยบางทีคือจะลงไปนอนเลยค่ะดิฉันเห็นเนี่ยโหเป็นขนาดนี้แต่ว่าดิฉันขอบคุณนะคะทำให้ดิฉันดีด้วยและทำให้เพื่อนของดิฉันที่มีปัญหาสุขภาพดีด้วยขอบคุณเอ็กโซขอบคุณ agel ค่ะ
ชื่ออภิวาทสัจมากนะครับ วันนี้อยากจะมาเล่าประสบการณ์จริงกับของตัวเองนะครับว่า มินตัวนี้นะครับคือวันนี้ผมอายุหกสิบสามนะครับเพราะฉะนั้นผมเป็นคนชอบทานอาหารเดิมๆที่ผมชอบผมก็ทานอยู่อย่างนั้นนะก็เลยมีความจำเป็นต้องทาน วิตามินเป็นประจำนะครับแต่หลังจากที่รู้จักมินตัวนี้แล้วเนี่ยนะครับคือความทันสมัยของเขานวัตกรรมใหม่นาโนเทคโนโลยีเนี่ยเขาสามารถ ผลิต ผลิตภัณฑ์ที่มีวิตามินตั้งสิบสองชนิดและเกลือแร่อีกสิบสองชนิดในซองเดียวเดี๋ยวนี้ผมไม่ต้องไปหาวิตามินซีทานวิตามินอีวิตามินสารพัดวิตามินแยกทานเป็นอย่างๆผมทานซองที่ซองเดียวต่อวันแล้วสุขภาพดีขึ้นอย่างเหลือเชื่อเลยครับความที่เขาเป็นดูดซึมได้รวดเร็วแล้วก็เข้าถึงกระแสเลือดได้ทันทีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมดีใจมากผลพลอยได้ที่ได้มาก็คือว่าไม่ต้องเสียเงินกับวิตามินแยกหลายๆอย่างนะกินตัวเดียวซองเดียวต่อหนึ่งวันผลพลอยได้ก็คือผมได้เหงือกที่แข็งแรงขึ้นได้สายตาที่ชัดเจนขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวิตามินเหล่านี้ช่วยได้ครับสำหรับคนที่มีอายุเยอะๆแล้วก็ทานวิตามินอยู่แล้วนะครับหันมาทานตัวนี้ได้ผลแน่นอนครับขอบคุณครับ
ผลิตภัณฑ์ที่ดิฉันชอบมากที่สุดคือของ agel นี่คือตัวเอ็กโซกับโอมิเพราะดิฉันมีประสบการณ์ที่ใช้กับคุณแม่ของสามีอายุ แปดสิบแปด ปี เป็นมะเร็งในเม็ดเลือดขาวค่ะ ไปอยู่โรงพยาบาลเดือนกว่า คุณหมอบอกว่าให้เอากลับบ้านไปเถอะท่านคงจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกินหนึ่งเดือน แต่ดิฉันเองมีน้องสาวอยู่ที่อเมริกา ได้ส่งผลิตภัณฑ์สองตัวนี้มาให้ท่านทาน จากที่ท่านนะคะไม่สามารถที่จะพลิกซ้ายพลิกขวาของตัวเองได้เลย ทานไปยี่สิบวันค่ะ ท่านสามารถพลิกซ้ายพลิกขวาตัวเองได้ และดิฉันก็ให้ทานต่อเนื่องมาเรื่อยๆ ท่านก็ดีขึ้นดีขึ้น และปัจจุบันนี้ท่านแข็งแรงขึ้นค่ะ แล้วก็มีอายุเกินจากที่คุณหมอบอกหนึ่งเดือนมาหนึ่งปีกับสามเดือนแล้วค่ะ แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือคุณหมอบอกว่า ตัวมะเร็งเนี่ยสามารถควบคุมได้ แต่ปัญหาใหญ่ของท่านคืออายุท่านมาก เมื่อวันที่หนึ่งเราพาท่านไปหาคุณหมอ พอกลับมารถไปเจอที่เรียกว่าอะไรเนินหลังเต่า กระแทกลงมาแรง ทำให้ท่านมีอาการปวดมากเลยที่ตรงสันหลัง พาไปหาหมอนอนโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่ง คุณหมอเอ็กซเรย์ บอกว่าเสียใจด้วย ครั้งนี้ช่วยอะไรไม่ได้ เพราะว่ากระดูกสันหลังของท่านเนี่ย กระดูกเนี่ยบางไปทั้งตัวเลย ถ้าเกิดใส่เหล็กหรือว่าอะไรเนี่ย ท่านก็จะนอนไม่ได้ ท่านก็ไม่สามารถลุกได้ แต่ดิฉันให้มินกับเฟกค่ะ ควบคู่กับยาแก้ปวดไป จากที่ท่านลุกไม่ได้เลยแล้วต้องประคองเอามานั่งเข้าห้องน้ำ วันนี้ดีใจมากเลยค่ะ ท่านสามารถลุกมานั่งนั่งนั่งเข้าห้องน้ำเองได้ ตัวเฟกนี้กับตัวมินทำให้ดิฉันประทับใจอีกสองตัวเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ agel นี้ทำให้เรามีธุรกิจเป็นของครอบครัวเรา อยากจะฝากบอกทุกท่านนะคะว่า พวกท่านเนี่ย ดีมากๆเลยนะคะ ที่มีผู้นำมาให้รู้จัก agel แต่ตัวดิฉันเองเนี่ยต้องตามหา agel เพื่อมารักษาคุณแม่ เพราะฉะนั้นขอขอบคุณ agel ค่ะ ที่ทำให้คุณแม่ของดิฉันมีสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะ